สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลี อูดิเนเซ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ ซี เวนิสหรือว่าเวเนเซียนั่นเองนะครับ แล้วแต่ละเว็บไซต์จะเรียกแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าอูดิเนเซ่เจอกับเวเนเซียแล้วกันนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ อูดิเนเซ่ตอนนี้รั้งอันดับที่ สิบสอง ของลีกอยู่ด้วยการออกสตาร์ทด้วยการยันเสมอกับยูเวนตุสอย่างสุดมัน สอง ประตูต่อสอง ส่วนเวเนเซียนะครับ ออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้นะครับ มันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าบุกไปเจอกับนาโปลีก็โดนนาโปลีตบไป สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้เวเนเซียอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของลีกอยู่นั่นเอง คู่นี้นะครับ เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ เกมนั้นเวเนเซียบุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในบ้านอูดิเนเซ่ แต่ทว่าตอนนี้นะครับดูแล้วเนี่ยอูดิเนเซ่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีกองหน้าอย่างเคลาดเดโลเฟลนะครับ อดีตผู้เล่นของบาร์เซโลนา แล้วก็ยังมีสเตฟานโนโอกาก้านะครับ อดีตกองหน้าของโรม่า ก็ถือว่าชื่อชั้นพอได้นะ ไม่ได้ย่ำแย่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้เฮียมองว่าเวเนเซียน้องใหม่เนี่ยไม่น่ารอดนะครับ น่าจะโดนอูดิเนเซ่ใช้ความเก๋าบทขยี้ผ่านไปได้อย่างง่ายได้นะครับ หนึ่งเม็ดมาแน่นอนได้ถึงเม็ดที่สองซะด้วยซ้ำสำหรับอูดิเนเซ่ ดังนั้นคู่นี้นะครับจึงขอเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่นะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกลาลิก้าลีกสเปน มายอร์ก้าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอน คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเจอกันของน้องใหม่ในลาลิก้าลีกสเปน แล้วก็เป็นการเจอกันค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ นัดที่สามของลีกเท่านั้นเองก็มาเจอกันแล้ว มายอร์ก้าตอนนี้เนี่ยทำอันดับได้ค่อนข้างดีนะครับ อยู่อันดับ ห้า ของลีกแล้วลงเล่นทั้งหมด สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใคร ผลงานล่าสุดคือการบุกไปเฉือนเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบส หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนอย่างเอสปันยอนนะครับ ขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับ เสมอรวดทั้ง สอง นัด ผลงานล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านยันเสมอกับ บียาร์เรอัลมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของมายอร์กาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเล่นกันอยู่ในศึกเซกุนดาดิวิชั่นนะครับ หรือว่าลีกสองของสเปนนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเอสปันยอนที่บุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้นะครับ ถ้าหลายๆคนดูจากสถิตินะ อาจจะมองไปที่เอสปันยอนซะด้วยซ้ำนะครับ ถึงแม้จะเป็นทีมเยือนแต่มีสถิติที่ดีในการเจอกันกับมายอร์กา แต่มายอร์กานะครับมีผู้เล่นที่ชื่อว่าคูโบะนะครับ นั่นคือดาวรุ่งของทางญี่ปุ่นนะนะครับ ที่เคยได้รับการขนานนามว่าคือเมสซี่แห่งญี่ปุ่น แล้วก็คูโบะนี่แหละครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ย้ายมาจากเรอัลมาดริดแบบยืมตัวนะครับ ก็ถือว่า น่าจะผ่านได้นะสำหรับมายอร์กาเฮียมองว่าเกมนี้มายอร์กาไม่น่าแพ้ ถ้าลุ้นเสมอก็พอลุ้นได้นะครับ แต่มองถึงโอกาสชนะมากกว่าของมายอร์กา ดังนั้นนะครับ คู่นี้เนี่ยเชื่อใจไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับ ให้เลือกเชียร์ไปที่มายอร์กานะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับ เราไปกันที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี เฮลลาสเวโรนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ เฮลลาสเวโรนาตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม ของลีกอยู่ด้วยการออกสตาร์ทเกมแรก แพ้ให้กับซัสซูโอโลมา สาม ประตูต่อสอง และที่สำคัญนะครับ เวโรนาโดนใบแดงไปด้วย หนึ่ง คนนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะเจนัว สี่ ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้อินเตอร์มิลานนำเป็นจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีที่สุดในลีกนั่นเอง คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของอินเตอร์มิลานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ เกมนั้นอินเตอร์มิลานเฉือนเบาๆนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เท่านั้น คู่นี้เปิดราคาสูงต่ำมาที่ สองจุดเจ็ดห้า ถือว่าเยอะมากๆนะครับ หลายๆคนมองว่าโอ้โหราคานี้มาต้องต่ำแน่นอนนะครับ แต่เฮียมองว่าอินเตอร์มิลานในจุดๆนี้เนี่ยมีเกมรุกที่น่ากลัวมากๆ เอดินเชโก้นะครับ เดบิวต์เกมแรกก็ยิงเลย และอีกทั้งยังมีตัวแอสซิสต์อย่างซานฮาโนกลูเนี่ยมองว่าเป็นตัวแอสซิสต์ที่ดีมากๆคนหนึ่งในลีก ดังนั้นเกมนี้จึงมีโอกาสที่จะเกิดประตูได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วยิ่งเวโรนาเนี่ยนะครับขาดมิเกลเวโลโซ ที่โดนแบนไป มันทำให้กลางของเวโรนาค่อนข้างจะยวบ แต่แนวรุกเนี่ยยังพร้อมที่จะทำประตูได้เสมอ ดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียมองว่าโอกาสจบที่ สามหนึ่ง อินเตอร์ชนะค่อนข้างสูง ดังนั้นนะครับเฮียจึงมองว่าคู่นี้สกอร์สูงที่ สองจุดเจ็ดห้า น่าจะผ่านได้อย่างแย่เนี่ยเฮียมองว่าผ่านแบบเฉือนๆสามลูก แต่มองว่าอาจจะถึง สี่ ลูกซะด้วยซ้ำนะครับ ให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงสำหรับคู่นี้ด้วยราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ สูงต่ำคู่ที่สองนะครับเราไปกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนเป็นคู่ดึกเลยนะครับเมื่อบาเลนเซียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาลาเบสคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีของค่ำคืนนี้บาเลนเซียนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับหกของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับถือว่ายิงได้ค่อนข้างน้อยนะในลีกนะครับยิงไปแค่สองลูกเสียไปหนึ่งลูกเท่านั้นผลงานล่าสุดคือการเสมอกับกรานาดามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนอย่างอาลาเบสนะครับตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าอันดับค่อนข้างย่ำแย่นะครับจมอยู่รองบ๊วยของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมดสองนัดแพ้รวดทั้งสองนัดยิงได้หนึ่งเสียไปถึงห้าลูกด้วยกันผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับมายอร์ก้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์และที่สำคัญอาลาเบสโดนใบแดงไปหนึ่งคนนะครับเกมนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าโอกาสต่ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าอาลาเบสน่าจะมาอุดก็ไม่แปลกนะครับที่จะคิดอย่างนั้นเพราะว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเจอกันในบ้านของบาเลนเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเกมนั้นเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และถ้าดูภาพรวมนะครับสถิติในการเจอกันสามเกมหลังสุดเสมอรวดเลยแต่เป็นการเสมอแบบมีสกอร์นั่นเท่ากับว่าถ้าเราอิงสถิติการเสมอกันเนี่ยเกมนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีการตุนกันละฝั่งละหนึ่งลูกและช่วงนี้เฮียมองว่าบาเลนเซียนะครับเข้าฝักเข้าฟอร์มพอสมควรนะไม่ได้ถือว่าแย่เลยแล้วก็ผู้เล่นที่อยู่ในทีมนี้เล่นด้วยกันมาอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม ปีนะครับทั้งกาเบรียล เปาลิสตาเทียรี่ คอเรอา คาร์ลอส โซเลอร์ แม็กซิมิเลโน โกเมส กอนซาโล เกเดสนะครับถือว่าชุดเนี้ยเริ่มลงตัวและเข้าใจกันมากขึ้นโอกาสที่จะยิงทะลุถึงสองลูกมีและลุ้นว่าอาลาเบสน่าจะสวนคืนได้หนึ่งลูกโดยกองหน้าตัวสำคัญอย่างโคเซลูดังนั้นนะครับเกมนี้เฮียมองว่าจบที่สามลูกโอกาสถึงค่อนข้างจะสูงมากๆและราคาเปิดมาสูงแค่ สองจุดสองห้า เท่านั้นดังนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยสามารถลุ้นได้เลยที่สกอร์สูงนะครับตั้งแต่ สองจุดสองห้า จนถึง สองจุดห้า ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้ได้แก่อูดิเนเซ่แล้วก็มายอร์กาส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้ให้เลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับเลือกสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และคู่ของบาเลนเซียสูง สองจุดสองห้า นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้ กดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ